สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับในรายการเกมเมอร์ทีวีนะครับผมแต่วันนี้ผมก็จะมา ไม่ได้มาสอนดิเอ่อ วันนี้เราก็จะมา ไอ้นี่กันไปตีแบบออนไลน์กันดีกว่าครับ นี่ เหลือเยอะ มาเป็นกองครับ อยากด้วยพอแล้วเสร็จจบ แล้วก็ เนี่ยพวกอาวุธพวกเนี้ย นะครับ ก็ต้อง เอานี่ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะอัพครับ อัพอาวุธนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็จะก็ทำการ อัพให้สุดไปเลยครับ มีเท่าไรใส่ให้หมด แล้วก็จะ ติดธงละหนึ่งบาทนะครับ อันนี้เป็นธงไทยนี่ติดเอาไว้ นี่นะครับหัวมุมตรงนี้ สหลงสหรัฐก็มีนะครับ แล้วก็นี่ แต่ว่าธงทุกธงต้องเคารพ เอ่อไม่ใช่เคารพครับ เราก็จะคอยเอ้ยทุยไอ้เหี้ยกูพูดผิด เราก็ต้องนี่ ติดธงครับ อืมเอาเอ้ยออสเตรเลียออสเตรเลียไปแล้ว นี่ ไม่ใช่ออสเตรเลียครับพูดผิดสหรัฐครับ อเมริกา นี่ครับ ญี่ปุ่นครับ นี่ แล้วก็ เฮ้ยนี่ไง ขอขอนะครับคลิปหน้าผมจะทำ เอ่อคลิปหน้าผมจะทำแบบเป็น ช่วยไม่ใช่ช่วยเลย ทำไอ้นี่ค่ายนะครับผมป้องกันค่าย ไม่ใช่ป้องกันค่าย ทำ เอ่อ ไอ้นี่สอนเอ้ยไม่ใช่สอน สร้างค่ายใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปแอบเล่นเก็บเลเวลเลยครับ นี่ก็ต้องเอาเป็น หัวเมืองนี่ก่อนนะครับเงินเราเยอะเราทำอะไรก็ได้ นี่ ก็ต้องเอา ว่า แนวโอ้โหคนคนเอ้ย ปีศาจโอเคครับ มันเยอะมากเลย นี่ นี่ เดี๋ยวถ้าผมรู้ เออ ไม่ใช่รู้ เดี๋ยว ผมจะ คลิปหน้าผมจะสอนนะครับ โกงเกม รถแข่ง ผมพูดไปยังครับเอ้ยผมพูดไปแล้วนี่หว่า เอ้ยเรียก นี่ อัพเลยอัพเลยอัพ อัพยังถูกครับผม ถ้าเป็นตอนที่ไม่โปรใช่ครับโอ้โหเป็นแสนเป็นล้าน นี่ เสร็จแล้วก็อัพไป อ้าวชิบหาย เอานี่อันนึงครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ เรามาตีกันเลยดีกว่า นี่นี่โอ้ยกาครับ อันนี้มันกา กลืน โอ้ มังกรนะครับ นี่เลย เดี๋ยวนี่เอานี่ไปสองนะครับ นี่อันนี้มันเป็นภาพภาคโกงนะครับผม เกมนี้ไม่ต้องรูทเครื่องก็ได้นะครับผมอืมถ้าจะโกงอะ แต่ใครที่ไม่รู้ก็ต้อง ลบ ไอ้นี่ทิ้งนะครับผมลบ ตัวที่ฆ่าไวรัสนะครับผมต้องต้องรู้เหมือนกันถ้างั้นมันจะเล่นไม่ได้นะครับผมผมก็ลบไปแล้ว นี่ ง่ายนิดเดียว นะครับค่ายของผม เป็นไงครับ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ แต่ผมงงครับ ทำไม พอเวลาตีเสร็จแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันไม่อย่างนั้นให้อะครับผม ทำไมมันไม่เซฟ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผม นี่ โอเคครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ